เธอตอนนี้ประเทศฝรั่งเศสออกมาต่อสู้กับวงการแฟชั่น fast fashion แบบสุดโต่งก็คือ Ultra Fast Fashion นะครับอย่างเช่นพวกแบรนด์ Shein Temu ที่แบบเป็นแฟชั่นที่แบบไปไวมาไวผลิตไวมากและราคาถูกมาก จนกลายเป็นปัญหาของขยะแฟชั่น หรือพวกเป็น fast fashion นะครับโดยที่เขาเก็บภาษีต่อชิ้นคือ 5 ยูโร และในปี 2030 เขาจะเก็บเป็น 10 ยูโรนะครับและที่สำคัญก็คือเขาห้ามพวกเหล่าอินฟลูเน็ตไอดอลหรือครีเอเตอร์ต่างๆ โฆษณาสินค้าเหล่านี้นะครับเพราะว่าเขาต้องการให้แฟวัยรุ่นในฝรั่งเศสใช้สินค้าเหล่านี้น้อยลงเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและที่สำคัญคือในสินค้าเหล่านี้จะต้องมีการระบุว่ารีไซเคิลได้ไหมมีคาร์บอนเท่าไหร่นำไปพัฒนาเป็นอะไรได้บ้างนะครับถ้าตรงนี้ไม่มีเขาก็จะมีการเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีกโอ้โหสุดโต่งมากนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ยกระดับสินค้าแฟชั่นของฝรั่งเศสเนี่ยยังคงคุณภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วย ซึ่งยังก็เห็นด้วยกับกฎหมายข้อนี้มากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องขยะแฟชั่น fast fashion เนี่ยกำลังเป็นปัญหาที่ใหญ่มากของโลกในปัจจุบันนะครับทำให้เป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่ง Jamsom ก็รักโลกนะครับเพราะว่าดิฉันคือโอปอสุชาตา จูต้องรักฉัน